สวัสดีครับวันนี้เราก็มาส่งรถเข็นโซลาร์เซลล์2แผงนะครับเป็นปั๊ม หอยโข่ง3นิ้วนะครับตอนนี้โมเดลปั๊มหอยโข่ง3นิ้วเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตเอารถเข็นลงก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าการติดตั้งและน้ำออกเนาะครับผมรอสักครู่นะครับสวัสดีครับเรามาต่อคลิปให้นะครับเนาะ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผมตอนนี้เปิดเลยก็ได้พี่ ตอนนี้นะครับคือ รถเข็นโมเดล2แผงแบบพับได้นะครับเนาะตัวนี้คือเป็นรถเข็นโซลาร์เซลล์2แผงตัวนี้เราใช้กับปั๊ม ตัวนี้เป็นปั๊มหอยโข่งครับ รอไปหนึ่งครับตัวนี้เป็นปั๊มหอยโข่ง2นิ้วครับตัวนี้โอ้3นิ้วครับ3นิ้วนะครับตัวนี้เป็นปั๊ม 1,200 วัตต์นะครับตอนนี้น้ำกำลังออกครับตอนนี้เวลาก็ประมาณวันนี้มีครึ้มบ้างนิดนึงครับแต่ตอนนี้แดดออกมาพอดีเลย ตอนนี้เวลาประมาณ4 โมงครับ
ดูน้ำด้วยดูน้ำด้วย
ดู พี่แกชอบมากเลยครับ <laughs> เป็นไงครับพี่น้ำแรงไหม
สุดยอดแรง
ตัวนี้ปั๊ม 1,200 วัตต์นะครับตัวนี้ปั๊มแรงครึ่งเนาะ นะครับสเปคปั๊มก็ตัวนี้เลยนะครับสเปคปั๊มตัวเดิมนะครับให้ดูแล้วเนาะ ก็ 1,200 วัตต์นะครับเป็นปั๊มของ CTL นะครับ ตัวนี้ CTL นะครับถ้าบริษัท CTL ก็ถ้าเจอคลิปนี้ก็โอ้สนับสนุนเลยนะครับพูดเล่นนะครับพี่ ตัวนี้เป็น ปั๊มสเปคโมเดลนี้เลยครับ CTAM -3แล้วก็-108นะครับแล้วก็ ตัวนี้ดูดลึกนะครับอยู่ที่15 เมตรนะครับ ดูดน้ำได้ประมาณ 45,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับโวลต์ก็อยู่ประมาณ108 โวลต์นะครับทำงานดีเนาะสเปคปั๊มรับได้48ถึง145 โวลต์นะครับ current ก็ตัวนี้12 แอมป์นะครับ speed ก็ 2,800 รอบต่อ850 รอบต่อนาทีนะครับเนาะ เรามาดูน้ำออกนะครับตอนนี้น้ำออกแรงมากนะครับ ตัวนี้เป็น
แดดช้ำๆไม่แดดแรงสุดยอด
สุดยอดครับพี่แกชอบมาก ตัวนี้ก็ ตัวรถเข็นของเรานะครับก็ ทำจากเหล็กกัมมันไนอย่างดีนะครับตัวนี้สามารถพับได้เคลื่อนย้ายได้นะครับตัวนี้ เป็นเหล็กกัมมันไนอย่างดีนะครับ
ได้ไปไหนมาได้
ครับผมตัวนี้ก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์580
ยอด
วัตต์2ด้านนะครับตัวนี้เป็นด้านล่างเนาะ ตัวนี้ด้านล่างนะครับนะ ตัวนี้ด้านบนนะครับ ตัวนี้ด้านบนเนาะ ตัวนี้นะครับดูรอบๆก่อนเนาะ ส่วนสายไฟแล้วก็แถมให้เหมือนเดิมนะครับที่20 เมตรนะครับ สายไฟ20 เมตรเนาะตัวนี้เรามาส่งนะครับส่งอำเภอเฉลิมพระเกียรติบุรีรัมย์นะครับตัวนี้ก็น้ำออกครับตอนนี้แดดมาแรงครับน้ำออกดีมากเลย ปั๊มตัวนี้ก็ ตัวนี้คือครบชุดพร้อมใช้งานแล้วนะครับตัวนี้จะเป็นสายดูด3นิ้วนะครับที่เรา แถมให้นะครับแล้วก็หัวกะโหลกแบบดีแล้วครับอยู่ข้างล่างนะ ตัวนี้นะครับเป็นสายดูด6นิ้วนะครับโอ้3นิ้วยาว6เมตรนะครับ ตัวนี้นะครับน้ำออกแรงมากนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับตัวนี้คือครบชุดเลยครับชุดนี้นะครับ เซตนี้ ดูนะครับ โอ้ ตอนแกก็จะส่งตัวนี้คือส่งยาวประมาณ100 เมตรเลยครับ สูบไปใส่บ่อพักน้ำฝั่งนู้นเนาะ ส่งยาว100 เมตรเนาะ
ดูน้ำจากป่า
โอเคนะครับ ตัวนี้
แขนยาวครับ
อ๋อครับผมตัวนี้ดูดน้ำเนาะ ส่งมาแล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูที่แกจะส่งมานะครับ ตัวนี้เป็นสายดับเพลิงแบบดีนะครับ ตัวนี้100 เมตรนะครับ ตัวนี้ปั๊ม 1,200 วัตต์นะครับ ตัวนี้คือปั๊ม3 นิ้วของหอยโข่งนะครับ ตัวนี้เป็นของ CTL นะครับเนาะ ผมเดินช้าๆดีกว่า เดี๋ยวพี่เขาบอกว่ากล้องสั่น ตัวนี้นะครับ ผมมาดูคร่าวๆเนาะ พามาดูคร่าวๆเนาะ ตัวนี้ส่งไกล100 เมตรเลย พามาดูคร่าวๆเนาะ ตัวนี้แกน่าจะปลูกผักหรือเปล่า หรือว่าจะทำแปลงผัก ตัวนี้เป็นดินภูเขาไฟครับ ดินดำนะ ดินภูเขาไฟนะ ข้างๆเขาพนมรุ้งครับ ตัวนู้นเขาพนมรุ้งนะ ที่เรามองเห็นอุทยานแห่งชาติเขาพนมรุ้งเนาะ อันนี้นะครับ แกจะสูบลงบ่อนี้แหละครับ เป็นบ่อพักน้ำก่อนเนาะ เพราะมันอยู่ไกลเนาะ มาดูคร่าวๆนะครับ ตัวนี้ ปั๊มตัวนี้ส่งแรงส่งไกลนะครับ ตัวนี้เป็นหอยโข่ง3 นิ้วครับ เหมาะสำหรับติดสปริงเกอร์นะครับ ผมแนะนำพวกติดสปริงเกอร์ พวกน้ำหยดใช้แรงดันเยอะๆนะ ต้องเป็นปั๊มหอยโข่ง แนะนำพวกปั๊มหอยโข่งนะครับ ถ้าเป็นส่งน้ำแบบว่าส่งดูดน้ำเร็ว น้ำเยอะก็เป็นปั๊มไดโว่เนาะ ทีนี้เรา เดี๋ยวตอนนี้เขากำลังจะต่อสายให้เราดูอยู่เนาะ จะต่อสายส่งน้ำออกมาให้ดูอยู่ โอ้ น้ำพุ่งไกลมากครับ ตอนนี้แดดแรงเลย แดดดีแล้ว เมื่อเช้ามาส่งของ กลัวแต่ไม่มีแดดรองให้ลูกค้ามันครึ้มเนาะพี่เนาะ ตัวนี้ก็ ตอนนี้เรากำลังเอาท่อมาต่อให้เนาะครับ โอ้ น้ำออกแรงมากเลย อาจจะวิดีโออาจจะสั่นนะเนาะ พอดีคนถ่ายคลิปมือใหม่นะครับเนาะ อย่าว่ากันด้วยครับ <laughs> คนถ่ายคลิปก็มือใหม่เหมือนกัน เรามาดูน้ำออกอีกทีหนึ่งเนาะครับเนาะ โอ้ น้ำออกแรงมากเลย แดดมาแรง
สดไหมนี่ ต้องไลฟ์สดเนี่ย
ครับผม เป็นไงครับพี่ ถูกใจปะครับ
ใช้ได้
ใช้ได้อยู่ครับพี่ เกี่ยวว่าแรงอยู่นะครับเนาะ ปั๊ม3 นิ้ว
ติดต่อได้เบอร์ตลาด
นี่ครับ มาดูน้ำอีกทีนะครับเนาะ นี่ ครับ เห็นไหม น้ำออก โอ้ ไกลครับ น้ำออกแรงมากเลย ดูมุม ชุดนี้นะครับ เป็นชุดหอยโข่ง3 นิ้วนะครับผม เป็นสองแผงนะครับ แผง 580 วัตต์นะ ชุดนี้พร้อมใช้เลยนะครับ อยู่ครับนะ ถ้าใครสนใจก็ มันจะมีเบอร์โทรนะครับ ตรงชื่อเลยเนาะ ตรงชื่อโพสต์เลยเนาะ มีเบอร์โทรแล้วก็ไลน์ สามารถแอดหรือว่าโทรมาถามได้เลยนะครับ ใครสำหรับส่งน้ำแรงน้ำไกลก็ตัวนี้เลยนะครับ เนี่ย ตัวนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ตัวนี้เนาะส่งตัวนี้อยากรีดออกมาอยู่เนาะครับเนาะ ตัวนี้รีดออกมา2นิ้ว เพราะว่ามันสูบสายไม่ได้ เดี๋ยวพี่แกจะหาวิธีแก้ไขใหม่อยู่ โอ๊ยบัวเตียบอดเอา อ่ะตัวนี้ส่งสาย3นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นสายดับเพลิงแบบดีเลย รถเหยียบก็เป็นยังไงนี่ อ่ะตัวนี้ส่งมาประมาณ100 เมตร สาย100 เมตร เราไปดูปลายสายน้ำออกดีกว่านะครับเนาะ ตัวนี้ส่งมา100 เมตร ปลายสายน้ำออก ตัวนี้อาจจะ คนถ่ายคลิปก็ถ่ายใหม่เนาะพี่เนาะอย่าว่ากันด้วย อาจจะยังสั่นๆอยู่ ตัวนี้นะเราดูตรงนั้นครับ ตัวนี้ท่อส่ง3นิ้วนะครับท่อส่ง3นิ้วเราส่งไกลมา แต่ว่าเรารีดข้อต่อเป็น3นิ้วออกมา2เพราะว่ามันต่อสายไม่ได้เนาะตรงนู้นเนาะ แต่ว่าน้ำก็ยังออกมาเต็มท่ออยู่นะครับ น้ำออกมาเต็มท่อตัวนี้ส่งไกล100 เมตรเลยครับเป็นสายดับเพลิงแบบดีนะครับตัวนี้ แกจะสูบมาพักตรงนี้แกน่าจะปลูกของ แถวนี้เป็นดินภูเขาไฟดินดำสวยงามมาก ดินเขา โอ้ ไปดูน้ำออกเนาะปลายสาย100 เมตรครับตัวนี้100 เมตร ตัวนี้ส่ง100 เมตร แต่ที่จริงส่งได้ไกลกว่า100 เมตรครับตัวนี้400 เมตรได้ยังได้เลยครับตัวนี้ฮะ เป็นปั๊ม ก็1,200 บาทอ่ะน้ำออกเต็มท่อนะครับตัวนี้ปลายสายเนาะเห็นนะครับ น้ำออกน้ำออกน้ำออกไกลพุ่งไกลด้วยครับ โอ้ หอยโข่งครับตัวนี้1,200 บาทเนาะครับผมอ่ะ โอ้น้ำออกเต็มท่อเลยครับเนี่ย ตัวนี้พับนิดนึงฮะ น้ำออกนะครับตัวนี้อ่ะ โอเคนะครับเนาะ เผื่อมีวิดีโอใหม่ๆเนาะจะได้เห็นก่อนเพื่อนนะครับตัวนี้เป็นโมเดลใหม่นะครับปั๊ม หอยโข่ง3 นิ้วกับ รถเข็นโซลาร์เซลล์2แผงแบบพับได้นะครับครับผมครับขอบคุณครับเจอกันโอกาสหน้าครับผมครับสวัสดีครับ